สวัสดีครับพบกับคับคุนชาแนลวันนี้คับคุนจะมาแกะกล่องกระปุกออมสินยักษ์กันนะครับเป็นกระปุกที่ daddy ทำให้ มีเงินครึ่งหนึ่งเลยครับ รวบรวมเงินไปซื้อเปียโนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะดูว่า เยอะเท่าไหร่ ต้องเติมอีกเท่าไหร่ และเราจะเอาไปซื้อเปียโนเพื่อเอามาเรียนดนตรีนะครับ
คุกกี้ชาแนล วันนี้
เราจะมาตัดกันนะครับ ใช้แกะมันออกไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทำแน่นมากแล้ว เดี๋ยวคุณลองดูซิว่ามันจะหักไหม โอ้ย
ค่อยๆสู
ถ้าจะไม่รอดให้ daddy ช่วยดีกว่า daddy ช่วยนะครับ
คุกกี้ชาแนล
เย้ เสร็จแล้วครับ
ไหนดูสิ
โอ้เต็มเลย
ไม่ฝุ่นเหรอคะไม่ฝุ่น อยู่นะคะนิ่งๆนะเดี๋ยวแล้ว
ใจใหญ่ใจใหญ่ใจใหญ่ ใจเลยใจใหญ่ใจใหญ่
อันนั้นสองห้าสอง
เดี๋ยวพี่เอาลงให้ นี่เดี๋ยวพี่เอาลงให้ นี่เดี๋ยวพี่เอาลงให้ครับ
ไม่หมดบังหน้าลูก
ใกล้จะหมดละ
อีกเยอะเลย ยังไง
อันนั้นเหรียญ แล้วก็นะ
นี่เดี๋ยวให้พี่ไปเอาหนังยางนะครับ พี่ไปเอาหนังยางมันเป็นอันนี้เลย เอาคุณง่วงแล้วค่ะดึกมากแล้ว คัพเค้ก คัพเค้กเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมานับต่อว่าได้กี่บาทนะครับ ขอไปนอนก่อนนะครับ บ๊ายบาย กลับมาแล้วครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตั้งกันต่อนะครับ ส่วนมากจะเหลือเหรียญบาทกับเหรียญสลึงกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมานับต่อ ตอนนี้เลย
ขอบคุณน้องทำอะไรลูก
น้องเค้กกินนมไม่ได้ เค้กยืนขึ้นดิยืนขึ้นยืนขึ้น ตัวโด่งเลย น้องเค้กกินนมไม่ได้
เดี๋ยวโป๊ะนะ
เอาอีกแล้ว กินนมใครยังเอา
ขอกินนมหน่อย
จุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บมามีก่อน นั่งลงดีค่ะลูกนั่งลง
ยืนขึ้นยืนขึ้นกินนมกายกรรม
นั่งก็ได้
ค่ะนั่งก็ได้
กินนมมาถึง กินนมมาถึง
เราไม่ถึงนะคะ เอานั่งดีๆค่ะนั่งดีๆ
ยืนดีๆ
เดี๋ยวตกนะ
นมกายกรรม ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้ว ครับคุณแยกประเภทเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวตอนนี้ ครับคุณจะมาดูว่ามารวมกันมาได้เท่าไหร่นะครับ รวมเงินได้ทั้งหมด 21,240 บาทครับ ขอบคุณ แดดดี้ที่ทำกระปุกยักษ์ให้ ขอบคุณคัพเค้กมันมีกระดาษดีด้วยที่ช่วยหยอดกระปุก ขอบคุณปู่กับย่า ที่ช่วยเอาเงินให้ ขอบคุณทุกคนเลยที่มาช่วยหยอดกระปุกให้พี่นะครับ ทำนับมา2 คืนเหนื่อยมากเลยอ่ะเหนื่อยเดี๋ยว เจอกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยว อย่าลืมกดติดตามคับคุนชาแนลนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อ้าว เต็มเต็ม